สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ เราก็จะมาพบกันในคลิปดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันนะ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงวันที่ 29 พฤษภาคม ถึงวันที่ 4 มิถุนายน 2565 นะ ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักนะครับ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ครบแล้วนะ เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ โดยเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ก่อนเลยนะ หน้าไพ่คนเกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณนะดูคุณจะมีความเอาจริงเอาจังทุ่มเทกับงานที่ทำอยู่ค่อนข้างมากเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นการสะท้อนว่างานตรงนี้ มันจะมีความมั่นคงที่ดี และมอบผลตอบแทนรายรับรายได้เข้ามาสู่ตัวคุณได้ค่อนข้างมากเลยนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนั้น ทั้งๆที่คุณก็มีรายได้รับผลต่างๆเข้ามาอยู่แต่คุณกลับรู้สึกอึดอัดใจเพราะไม่ได้ใช้เงินที่ได้รับมาได้อย่างเต็มที่นักนะครับ อาจจะเพราะว่ามีเงื่อนไขความรับผิดชอบบางอย่างที่ต้องเก็บเงินเอาไว้ก่อน หรือไม่ก็มัวแต่ทำงานจนไม่มีเวลาใช้เงินก็ได้นะ และในเรื่องความรักก็เป็นไปได้ว่าคุณเนี่ยจะพบความรักใหม่ๆเข้ามาเป็นมือที่3นะ ซึ่งถ้าไม่ควบคุมดูแลความเหมาะสมให้ดีมันก็จะเกิดปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักของคุณขึ้นมาได้นะครับ ส่วนคนโสดเนี่ยก็จะพบกับความรักที่ต้องมีการแย่งชิง หรือมีเรื่องขัดใจกับคนที่มองกันอยู่นะ เพราะมีฝ่ายหนึ่งไม่ค่อยสนใจที่จะเล่นด้วยอยู่นะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณคุณจะมีความเครียดกังวล รู้สึกอึดอัดใจจากเงื่อนไขข้อบังคับของงานที่ทำอยู่นะครับ หรือไม่ก็มีการตกลงทำข้อสัญญาต่างๆ ที่คุณรู้สึกไม่ค่อยชอบใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยต้องยอมกับมันไปก่อนนะครับ แล้วในเรื่องการเงินคุณก็มีรายรับรายได้ที่ดีเข้ามาอยู่นะครับ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็มีสิ่งที่ต้องดูแลรับผิดชอบอยู่ด้วยนะ ก็เลยต้องมีความระมัดระวังในการจับจ่ายใช้เงินของคุณตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องความรักนั้น ดูคุณจะต้องมีความใจเย็น อดทนควบคุมความรู้สึก และความสงบเรียบร้อยทางความรักค่อนข้างมากอยู่นะครับ อะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยก็ควรปล่อยผ่านมันไปนะ หรือหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าไปเลยก็ดีอ่ะ ส่วนคนโสดก็เป็นช่วงที่ต้องอดทนข่มใจ ไม่ไปหาเรื่องกับคนที่มองกันอยู่นะ หรือถ้าแย่ๆหน่อยเนี่ยก็คงต้องยอมตัดใจ เดินออกจากความรักตรงนี้กันไปเลยก็ได้นะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะมันก็จะมีความยุ่งวุ่นวาย หรือมีงานหลายอย่างที่คุณต้องควบคุมดูแลจัดการกับมันอยู่นะครับ ซึ่งไพ่ก็บอกว่าคุณควรจะหยุดพัก คอยประเมินหรือวางแผนกับมันเอาไว้บ้างนะ ดีกว่ามุทะลุทำกับงานต่างๆ ไปเพียงอย่างเดียวเลยจนไม่ได้สนใจในการควบคุมคุณภาพ และดูแลความถูกต้องของงานตรงนี้เลยนะครับ และในเรื่องการเงินน่ะคุณอาจจะต้องระวังในการปล่อยให้คนอื่นดูแลรับผิดชอบ ในเรื่องเงินเงินทองทองที่คุณไม่รู้ไม่เห็นเอาไว้บ้างนะ หรือมีเรื่องสำคัญทางการเงินบางอย่าง ที่คุณต้องเดินหน้าไปทำกับมันด้วยตัวเองในช่วงนี้ก็ได้นะครับ ส่วนในเรื่องความรักนั้น มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความรักของคุณนะ ซึ่งอาจจะเป็นที่ตัวคุณเอง หรือมาจากคนรักของคุณก็ได้อะที่มีความต้องการที่จะทำให้ความรักที่มีอยู่เนี่ย มันมีการพัฒนาที่ดีกันได้อยู่นะครับ ส่วนคนโสดก็จะพบรักจากการเดินทาง หรือคนจากทางไกลที่จะเข้ามาพบเจอกันอย่างกระทันหันในช่วงนี้ได้นะ หน้าไพ่คนเกิดวันพุธในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะคุณต้องระวังการทำตามใจตัวเองที่มากเกินไปเอาไว้บ้างนะเพราะถึงแม้คุณจะได้สิ่งที่ต้องการมาแต่คุณก็จะรู้สึกถึงปัญหาบางอย่างที่ตามมาและไม่มีความสุขกับงานที่ทำอยู่สักเท่าไหร่นะครับหรือกลับกันนะคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายยอมแพ้ยอมถอยไปทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบใจก็ได้อะหรือไม่ก็ต้องมีการละเลิกออกมาจากความรับผิดชอบทางการงานต่างๆที่ทำอยู่ก็ได้นะครับ และในเรื่องการเงินน่ะ คุณก็จะเริ่มมีความเข้มงวดมีวินัยทางการเงินมากขึ้นนะเพื่อเป็นการดูแลคนในครอบครัวและบริวารของคุณหรือไม่ก็เป็นการเก็บเงินเพื่อเป้าหมายและความตั้งใจบางอย่างที่คุณตั้งเอาไว้อยู่นะครับส่วนในเรื่องความรักนั้นคุณกับคนรักจะมีความเหินห่างเกิดขึ้นมาระหว่างกันนะโดยที่อาจจะมีการเดินทางไกลแยกกันไปหรือแม้จะอยู่ใกล้กันก็ตามแต่คุณก็จะไม่มีเวลาให้กันสักเท่าไหร่นะครับและก็ต้องมาอดทนรอคอยในการที่จะได้กลับมาพบเจอกันหรือได้มามีความรักที่ดีกันอีกครั้งหนึ่งนะส่วนคนโสดเนี่ยก็เป็นช่วงที่ต้องอยู่ห่างจากคนที่มองๆกันอยู่หรือถ้าแย่ๆหน่อยเนี่ยก็จะยังไม่มีใครเข้ามานะครับและคุณก็กำลังรอใครสักคนนะที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณอยู่นะ หน้าไพ่คนเกิดวันพฤหัสในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะมันจะมีการสะดุดหยุดพักกับงานที่ทำอยู่เพื่อมารื้อแก้ไขกับมันในช่วงนี้นะครับหรือถ้าคุณรู้สึกถึงปัญหาและความยากลำบากในงานที่ทำอยู่แล้วก็คุณก็ไม่ควรจะมุทะลุดึงดันฝืนทำกับมันต่อไปนะครับแต่ควรจะย้อนกลับมาแก้ไขสิ่งต่างๆให้มันดีขึ้นก่อนนะส่วนในเรื่องการเงินนั้นคุณจะพบกับความเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอนทางการเงินบางอย่างที่เคยคาดหมายเอาไว้นะจนต้องลดความมั่นใจที่เคยมีอยู่มาเพิ่มความรอบคอบและคิดไตร่ตรองกับเรื่องการเงินของคุณมากขึ้นนะครับ และในเรื่องความรักคุณต้องมีความหนักแน่นมั่นคงในตัวเองไม่ไปหวั่นไหวกับสิ่งที่คุณไม่ชอบใจทางความรักเพื่อเป็นการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงที่ดีทางความรักกันต่อไปเอาไว้อยู่นะ ส่วนคนโสดเนี่ยก็ต้องยอมตัดใจจากความรักที่ไม่เหมาะสมหรือเป็นคนที่ครอบครัวของคุณเนี่ยไม่ชอบเขาก็ได้นะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณนะ คุณจะมีความเครียดกังวลมีความลังเลในงานที่ทำอยู่บ้างนะหรือไม่ก็มีตัวเลือกทางเลือกของงานใหม่ๆเข้ามาก็ได้อะ ซึ่งไพ่ก็มาแนะนำว่าให้คุณเนี่ยควรอยู่ทำกับงานเดิมๆของคุณต่อไปนะครับหรือแม้จะมีการรับงานใหม่เข้ามาคุณก็ไม่ควรทิ้งงานเดิมของคุณไปอยู่ดีนะและในเรื่องการเงินนะมันจะมีสิ่งที่มาบีบบังคับไม่ให้คุณได้ตัดสินใจใช้เงินได้อย่างอิสระและตามใจตัวเองได้มากเกินไปนะครับโดยต้องมีการคิดพิจารณาด้วยเหตุผลและความถูกต้องเหมาะสมเอาไว้ก่อนเป็นสิ่งสำคัญนะ ส่วนในเรื่องความรักนั้นมันก็มีความสงบเรียบร้อยและรักษาท่าทีที่ดีระหว่างกันเอาไว้ได้อยู่นะครับโดยที่จะต้องเก็บซ่อนปัญหาต่างๆกันเอาไว้ไม่แสดงมันออกมานะหรือมีปัญหากันแบบคลื่นใต้น้ำที่พวกคุณทำเป็นไม่สนใจกับมันอยู่ก็ได้อะส่วนคนโสดเนี่ยก็จะพบรักที่ร้อนแรงในใจแต่ก็ต้องวางตัวนิ่งๆรักษาท่าทีกันเอาไว้อยู่นะครับซึ่งมันอาจจะเป็นความรักผิดๆที่ต้องปิดบังซ่อนเร้นกันเอาไว้อยู่ก็ได้นะ หน้าไพ่คนเกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณนะคุณจะมีความเครียดกังวลกับงานที่ทำอยู่ซึ่งต้องคอยระวังและคอยแก้ปัญหากับมันค่อนข้างมากอยู่นะครับ แต่ปัญหาที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์งานของคุณต้องเสียไปนะแต่คุณจะยังสามารถทำกับมันต่อไปได้อะโดยที่ปัญหาตรงนี้มันก็จะยังคงอยู่ต่อไปเช่นกันนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนั้นคุณต้องระวังความผิดพลาดจากการคิดตัดสินใจในเรื่องการเงินช่วงนี้เอาไว้บ้างนะโดยเฉพาะกับสิ่งที่คุณไม่มีข้อมูลและความรู้กับมันมากเพียงพอซึ่งมันจะสร้างปัญหาทำให้คุณเสียศูนย์และต้องมาควบคุมแก้ไขกับเรื่องการเงินตรงนี้มากพอสมควรเลยนะครับ และในเรื่องความรัก คุณต้องระวังปัญหาความรักผิดๆมีมือที่3เข้ามาเป็นปัญหาในความสัมพันธ์กันได้นะ โดยมันจะเป็นความรักที่ดีและมีความสุขจนเผลอปล่อยใจให้มันมีการพัฒนาเติบโตไปได้ง่ายสักหน่อยนะครับ ส่วนคนโสดเนี่ยก็จะพบความรักความหลงใหลที่รุนแรงเข้ามาจากคนทางไกลหรือพบเจอจากการเดินทางในช่วงนี้นะ โอเคผมก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับและพบกันใหม่ในคลิปคำทำนายรอบสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ